เมีย บาย เสื้อผ้าเยอะเลย ก็ ทำงานที่นี่นะคะ นะคะขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตามยุ้ยตอนนี้161คนแล้วเย้ดีใจมากๆเลยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เหมือนเดิมนะคะทุกคนกดติดตามเหมือนเดิมกดติดตามกันเป็นนานๆยาวๆเลยนะคะทุกคนขอบคุณมากค่ะคลิป ทำงานแต่แบบ คัดแยกเสื้อผ้านะทุกคนก็หลายอย่างแหละมือสองนะทุกคนแต่มันก็ยังแบบ แบรนด์เนมใหม่ๆเลยนะ ดูสิเสื้อในกางเกงในก็แบบใหม่ๆนะทุกคน แต่เราก็ ไม่รู้เขาใส่แต่จริงๆมันเหมือนไม่ได้ใส่เลยอะยังใหม่ๆอยู่เลยนะ ดูสิ แบรนด์เนมเลยนะเนี่ย Oh, this beautiful beautiful. Why a shop you don't have this beautiful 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 เสื้อผ้าเยอะเลย ก็ ทำงานที่นี่นะคะ5 ชั่วโมงนะทุกคน ดูสิเซ็กซี่ไหม รอสามีช้อปปิ้งกันนะคะวันนี้ ดูอาหารให้น้องหมา ได้มาอีกหนึ่งนะคะ โฆษณาต้องเข้าแล้วเนี่ย โดนัท มีนม ส่วนลูกสาวกำลังเอาแอปเปิ้ลนะคะ ชอบแอปเปิ้ลมากเลยคนนี้ ก็มีของลดราคา เลือกกันใหญ่เลยจุดไฟแล้วมันย่างอย่างอันนี้คือที่ย่างเหรอ ครอบเฉยๆเหรอ ต้องเอาก็จะมีตะแกรงต่างหากใช่ไหม
โอ้ยย่างหมูกระทะ
<laughs> เราไปย่างหมูกระทะกัน ได้ก็จะเป็นเกี่ยวกับต้นไม้ดอกไม้โอ้เต็มหมดเลยค่ะ สวยงามมาก
อุ้ยนี่ไงย่างแล้ว
มีหญ้าแมวแต่เราไม่ได้ปลูกให้แมวสวยมากเลยค่ะ สวยๆทั้งนั้นเลย โอ้ รถคว่ำนี้จะคำ <laughs> อย่ารถคว่ำนะรถคว่ำ รถต้นทำเลยนะเนี่ย เออ เอาเลย <laughs> ถอย ได้ว่ะอุ้ยเก่งว่ะโอ้ยกอาหารมาได้แล้ว เอาละใช้ชีวิตรอดได้ละ เอาละเรียบร้อย แล้วก็ไปเก็บแล้วเราเก็บเรียบร้อยค่ะ คนของที่ได้น้ำแข็งร่วงเลยทุกคน สวยมาก เคยเห็นแต่ในการ์ตูน จูดเต็มประตูเลย
มาจากไหน
โอ้ระวังนะลูกมันจะขาด โอ้ เต็มประตูเลยเนี่ยน้อยนี่น้อยนี่ก็ ที่นอนเขาเป็นแปลกๆใส่รีโมท เออต้องให้ผัวมาทำให้ <laughs> ทำให้เป็น I don't know <laughs> to work this เอออะ ยังไง อ๋อ นี่เหรอ อุ้ย ได้แล้วนี่ นี่ไง ถ้าเราทำเองเลย เออ ถ้าเราทำเป็นแล้วเราก็ต้องทำเองละคราวหลัง แล้ว เปิดประตูตอนหนาวๆเนี่ยนะ วาย <laughs> ขับทำไมหนาว เออ ทุกคนเพราะว่า เออ ต้องรื้อไง คนเราแพ้ฝุ่นไงทุกคน รีบเลย หนาว ไม่ช่วยไง ไม่ช่วยแล้วหนึ่งได้ที่นอนใหม่แล้วนะคะ เข้ากับ ตรีมฉากตรงนั้นเลย <laughs> อันนั้นว่าเกี่ยวอะไรด้วยเนี่ย อันนั้นไม่ได้นอนด้วยนะทุกคนเฮ้ยสวย โอเคได้เลยนี่ นะคะ เข้ากับธีมฉากละ คือฝรั่งก็ไม่ได้เลือกลายเลือกอะไรสวยๆเลยทุกคนเอาอย่างนี้แหละ สวยแหละสำหรับเราใหม่พอจบ
I have a little bit work today to put this shit together.
I don't know push <laughs> ทำยังไงเหอะทำยังไงเมย์ ทำไม่เป็นเลยครั้งแรกนะ ที่ไทยเขาประกอบให้เรียบร้อย ที่นี่ทำยังไงก่อน ให้ทำไม่เป็น Don't know.
You have only phone.
Don't know. เอามาตอนประกอบด้วยพอละ มาช่วยกันเลย
จะตูด ทำไมเขาไม่
ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป
Open at some point.
<laughs> เย้ เสร็จแล้ว เย้เย้ ลองดูสิ ไม่หัก ลองนอนดู
นอนตั้งนานแล้ว
เออ นอนอะไรตั้งนานเพิ่งจะได้ของใหม่ ว้าว <laughs> ทุกคนคะ อย่าตกใจนะคะ ความที่เราเป็นคนดำเราต้องใช้ไฟช่วยนะคะ ทุกคน สวัสดีค่ะ ทุกคนคะ ก็คลิปนี้นะคะก็ ไม่ได้ไปโรงเรียนนะคะ หยุด1อาทิตย์นะคะ หยุดช่วง ฤดูใบไม้ผลินะคะ ก็จะเข้าสู่ฤดู ที่เป็นฤดูร้อนร้อน แต่ไม่ได้ร้อนมากนะคะ ทุกคน ก็จะเข้าฤดูใบไม้ผลิก่อนนะคะ ก็จะเริ่มมีใบไม้ขึ้นเนาะ แต่ตอนนี้ก็ยังมีหิมะนิดหน่อยนะคะ ทุกคน ก็ไม่แน่นะคะ อาจจะ มีหิมะกลับมาอีกก็ได้ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ เพราะว่ายุ้ยก็อยู่ที่นี่ยังไม่ถึงช่วงฤดูของที่เขาจะเปลี่ยนนะคะ ทุกคน ยุ้ยก็เพิ่งมาช่วงซัมเมอร์ของ ปีที่แล้วเนาะ นี่ ยุ้ยก็คิดว่า น่าจะเป็นตาม step ประมาณนี้นะคะ ว่าช่วงฤดูใบไม้ผลิแล้วก็ฤดูแบบมีใบไม้ก่อนนะ ก็จะเข้าสู่ฤดู ร้อนนะคะ ทุกคน ตอนนี้นะคะ โรงเรียนหยุด1อาทิตย์นะคะ ยุ้ยก็ ว่างๆกัน ทุกคนไม่ได้ทำอะไรนะคะ ก็เห็นมีแดดมีอะไรก็ออกไปข้างนอกบ้างเลยนะคะ ทุกคน แต่มันก็ยังมีลมมีหนาวมีแบบ ความเย็นอยู่นะคะ ทุกคนมันไม่ได้แบบ ร้อนอะไรมากเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ แต่ก็อยากให้ถึงหน้าร้อนแล้วค่ะทุกคน ก็อยากใส่ชุดที่มันสวยๆเซ็กซี่อะไรอย่างเงี้ย ค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะ ก็จบลงแล้วนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเช่นเคยนะคะ ทุกคนคลิปหน้านะคะ ก็จะเอาการเรียนมาฝากทุกคนเหมือนเดิมนะคะ อาจจะมี ความรู้บ้าง อาจจะมีตลกติ๊งต้องบ้างนะคะทุกคน เพื่อความสนุกของวิดีโอนะคะ ทุกคน ถ้าเกิดว่า ใครติชมอะไรยังไงได้เลยนะคะ ทุกคนเนี่ยยุ้ยจะไปปรับปรุงนะคะ เพราะว่ายุ้ยก็ ไม่ได้มีอุปกรณ์ในการ อัดคลิปที่ดีหรืออะไรนะคะ ตัดต่อคลิปที่ดีหรืออะไรนะคะ ยุ้ยก็ทำในโทรศัพท์อย่างเดียวเลยค่ะ ตอนนี้ ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามยุ้ยตอนนี้ 161 คนแล้ว เย้ ดีใจมากๆเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เหมือนเดิมนะคะ ทุกคนกดติดตามเหมือนเดิม กดติดตามกันเป็นนานๆยาวๆเลยนะคะ ทุกคน ขอบคุณมากค่ะ คลิปนี้บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย เมีย <laughs> ไม่ ความที่เมียอยากได้ต่างหู แต่ผัว โอ้ยผัวกลัวนะกลัวไม่ซื้อให้ทุกคน เอาอะไรดี เอาตัวไหนดี เออเนี่ยทองปลอมนี่
แล้วมันเหลื
เออ
อน้อยด้วยนะ
เออคนก็ชอบจังเลยเนาะ ดูแก้ม อืม